สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ๊บูมเมอแรงอยุธยากันแล้วนะครับคลิปพิเศษแบบนี้นะครับก็จะมีอะไรพิเศษมานำเสนอได้นะ วันนี้ก็จะเป็นการสอนน้องๆทำบูมเมอแรงกันนะครับนี่เลย จากกล่องอาหารเช้านะครับซีเรียลนะครับกินเหลือๆก็เก็บไว้อย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์ก็มาประดิษฐ์ของเล่นอะไรได้ครับก็เดี๋ยวไปดูวัสดุอุปกรณ์นะครับว่า มีวัสดุอะไรบ้างขั้นตอนการทำอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับโอเคครับวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับไม่ยุ่งยากนะครับกล่องอาหารเช้าไม้บรรทัดกรรไกร ปากกานะครับชมวิธีการทำกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะครับในคลิปนี้พี่ปุ๊จะทำเป็นบูมเมอแรง4ขาก่อนนะครับเพราะไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องมาวัดองศาว่าแต่ละขาจะต้องเท่าไหร่มัน3ขานะถ้า3ขาแต่ละขาจะ120องศานะครับทั้ง3ขาเอานี้เลยไม้บรรทัดครับง่ายๆนะ พี่ปุ๊ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ขนาดความกว้างของขาเลยทำไม้บรรทัดเลยนะครับ ทาบเลยครับ เน้นความง่ายและเร็ว นะครับเพราะว่าขั้นตอนยุ่งยากบางทีน้องเล็กๆเนี่ยก็จะเข้าใจ เรื่ององศาเรื่องอะไรอุปกรณ์อีกจะยุ่งยากนะครับ เอาไม้บรรทัดเลยครับวัดทาบเลย ขนาดความใหญ่ของขานะครับ นี่ ก็จะออกมาเป็นกากบาทแบบนี้ครับ น้องๆอยากให้ความยาวขาเท่าไหร่ก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับ ก็ขีดเลยครับ ก็ความยาวก็วัดให้เท่าๆกันทั้ง4ด้านนะครับ ในที่นี้นะครับพี่ปุ๊ใช้7เซนนะครับ ความยาวขานะครับ7เซน ความกว้างของขานะครับก็คือใช้เป็น1ไม้บรรทัดเลย ถ้าวัดออกมานะครับเป็นเซนก็ เกือบ3นะครับ3ก็ได้ง่ายดี3 cm โอเคต่อไปก็ตัดเลยนะครับ ตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยครับผม ข้อดีของกล่องซีเรียลนะครับเขามีความหนาแน่นที่ดีนะครับ มีความแข็งตัวนะครับ ไม่อ่อนเกินไปนะครับ แล้วก็น้องๆเด็กเล็กๆก็ตัดง่าย เน้นเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยครับ ถ้าเป็นสามขานี่น้องต้องมานั่งคำนวณเดี๋ยวคลิปต่อไป พี่ปุ๊จะมาสอนทำ บูมเมอแรงสามขากันนะครับ แบบฉบับง่ายๆบ้านๆเลย แบบมีอุปกรณ์ช่วยวัดนะครับ และไม่มีอุปกรณ์ช่วยวัด ว่าไอ้ออกไม้สามขาเท่ากัน จะออกมาแบบไหน คลิปนี้เป็น4ก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ อาจจะไม่สวยนะเน้นคุณภาพให้น้องๆเข้าใจง่ายนะครับ น้องๆก็สามารถไปลงสีได้นะครับกระดาษตัวนี้มีสีเมจิ สีเทียน เราก็ลงได้นะครับ ตัดขาออกแล้วนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่เราวัดไว้ โอเค ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำอย่างไรให้กลับนะครับเราต้องสร้างแรงยกนะครับถ้าเป็นศัพท์ก็เรียกว่า airfoil นะ ก็คือการพับนะครับ ถ้า ถนัดขวานะครับให้พับด้านนี้ นะครับ ด้านนี้เราจะพับ นะครับ รัศมีวงกว้างวงแคบนะครับการพับก็มีผลนะครับ ถ้าน้องพับให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นฉากเยอะก็จะวงแคบ พับให้มุมเป็นเหลี่ยมเป็นฉากน้อยก็จะบินได้วงกว้างขึ้นนะครับ เนี่ย ส่วนที่พี่ขีดไว้นะครับ เราต้องพับนะครับหาขอบโต๊ะนะครับ หาขอบโต๊ะแล้วเราก็พับได้เลย โอเคมาดูวิธีการพับกันนะครับผม วิธีการพับนะครับหาขอบโต๊ะที่เป็นเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมจะสวย จะพับได้ดีครับ จับเข้ากับขอบโต๊ะนะครับ สังเกตนะด้านนี้ให้ออกมานอกโต๊ะนะครับแล้วน้องก็พับ ค่อยๆพับลงไปครับเอามือกรีดก่อนนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วหนึ่งขาองศาเท่าไหร่ปล่อยมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับกันอีกทีตอนขว้างนะครับ ตรงนี้เราพับก่อนให้เกิดแรงยกตัวนี้เขาเรียกว่า airfoil นะครับจะเกิดแรงลิฟต์ในตัวเอง โอเคนะครับแต่ละขา นะครับก็จะมีองศาเท่านี้ นะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปขว้างกันนะครับว่ามันจะสำเร็จและกลับจริงไหมนะครับ จากองศานะครับแบบนี้ค่อนข้างจะ องศาจะเยอะนะครับเดี๋ยวเราลอง ขว้างดูก่อนว่ามันมีผลไหมนะครับเรายังไม่ปรับนะจากพับเสร็จเมื่อกี้แรกๆวงมันจะไม่กว้างนะครับ ปุ๊บแค่นี้เอง ทีนี้เราก็ปรับนะครับให้รัศมีวงกว้างขึ้นนะครับ ให้เข้าแบออก นะครับ แบออกนะครับตรงนี้มีผลเลยดูสังเกตดูแล้วมันจะบินกว้างขึ้นนะครับ นี่ ดูองศาครับนิดเดียวเองนะครับ รอบวงก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับรอบวงจะหมุนเร็วขึ้น ทีนี้เรามาปรับอีกนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนแบบว่าจะลาบไปเลยนะ นี่ครับแบนๆเลย นิดเดียว ก็วงก็จะกว้างขึ้นนะครับสามารถปรับให้วงกว้างวงแคบโดยการพับปีกนะครับ บินสูงไม่ชอบนะครับต้องลองปรับนะครับ งุ้มลง อย่างนี้คือปรับให้บินต่ำนะครับ
ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่น
โอเคบินต่ำขึ้นนะครับ วิธีการจับนะครับ ใช้ข้อที่2นะครับคือจะมีจุดหมุนนะครับใส่ไปนิดเดียวหลวมๆดันให้ติดหลังมือเหมือนปาลูกดอกเน้นสะบัดข้อมือตรงหน้าเลยครับ
เพียงระยะทางเพียง100,000 ไกล แต่เรานั้นจะไม่มีสายตา
โอเค ยังไงก็ไปลองทำดูนะครับว่ากลับหรือไม่กลับก็สนุกไปอีกแบบนะครับได้ออกกำลังกาย Boomerang Ayutthaya ขอบคุณครับ